สวัสดีครับ พบกับผมนะครับป๊อปปรินทร์นะครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการตะลุยโจทย์ Entrance เคมีนะครับ ก็คือเป็นการตะลุยโจทย์ข้อสอบเก่าของข้อสอบ Entrance เคมีที่เคยออกมาในอดีตนะครับ ข้อแรกนะครับ ข้อที่หนึ่งโจทย์บอกว่าข้อใดคือข้อความที่ถูกต้องที่สุด หนึ่ง อะตอมของธาตุชนิดเดียวกันมีจำนวนนิวตรอนเท่ากัน สอง อะตอมของธาตุชนิดเดียวกันมีมวลเท่ากัน สาม อะตอมของธาตุชนิดเดียวกันมีจำนวนอิเล็กตรอนเท่ากัน สี่ อะตอมของธาตุชนิดเดียวกันมีเลขมวลเท่ากันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของข้อสอบ Entrance ที่เคยออกมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของอะตอมและตารางธาตุนะครับ ก็สำหรับน้องๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็สามารถที่จะกด pause คลิปไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ลองทำโจทย์ข้อนี้ดูนะครับ พอทำเสร็จนะครับก็ค่อยกด play ต่อนะครับ เพื่อที่จะดูว่าเฉลยนะครับเป็นข้อไหนแล้วมีวิธีทำยังไง แล้วก็ตอบถูกหรือเปล่านะครับ ข้อนี้นะครับก็จะเป็นข้อที่วัดความรู้เกี่ยวกับเรื่องของไอโซโทปของธาตุนะครับ ก็จะต้องรู้ก่อนนะครับว่าตอนแรกเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าเนื่องจากอะตอมของธาตุชนิดเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นอะตอมของธาตุชนิดเดียวกันนะครับ จะต้องมีจำนวนโปรตอนที่เท่ากันเสมอนะครับ แล้วก็เนื่องจากเป็นธาตุนะครับ เป็นธาตุก็คือเอ่อไม่ได้เป็นไอออนนะครับ ก็จะต้องมีจำนวนโปรตอนในนิวเคลียสนะครับ เท่ากับจำนวนอิเล็กตรอนที่โคจรรอบๆนิวเคลียสเสมอนะครับ ถ้าเป็นธาตุ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นธาตุนะครับ ก็คือไม่ได้เป็นไอออนนะครับจำนวนโปรตอนกับจำนวนอิเล็กตรอนจะต้องเท่ากันเสมอนะครับ แล้วก็เป็นจริงตลอดนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นอะตอมของธาตุชนิดเดียวกันนะครับ จะต้องมีจำนวนโปรตอนที่เท่ากันนะครับ ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของไอโซโทปนะครับ ไอโซโทปก็คือเป็นอะตอมของธาตุชนิดเดียวกัน แปลว่ามีจะต้องมีจำนวนโปรตอนที่เท่ากันนะครับ แต่ว่าจะมีเลขมวล A นะครับ ต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นธาตุแต่ละชนิดอาจจะมีไอโซโทปได้หลายไอโซโทปนะครับ แปลว่าธาตุชนิดเดียวกันนะครับ ถ้ามีหลายไอโซโทปนะครับ ถ้าเป็นธาตุชนิดเดียวกันจะต้องมีจำนวนโปรตอนที่เท่ากันเสมอนะครับ แต่ว่าจะมีจำนวนนิวตรอนที่แตกต่างกันได้นะครับ ส่งผลให้มีเลขมวลหรือตัว A เนี่ยนะครับ เลขมวล A เนี่ยนะครับ แตกต่างกันนะครับ ถ้าเลขมวล A แตกต่างกันก็จะทำให้มวลของธาตุแต่ละไอโซโทปนั้นๆ แตกต่างกันได้นะครับ ถ้าธาตุนั้นๆมีจำนวนไอโซโทปมากกว่าหนึ่งไอโซโทปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าดูตาม x A Z นะครับ x ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของธาตุนะครับ A ก็คือเลขมวลนะครับ เลขมวลก็คือจะบอกถึงจำนวนโปรตอนบวกนิวตรอนนะครับ ส่วน Z ด้านล่างนะครับ Z คือเลขอะตอมนะครับ เลขอะตอมก็จะบอกถึงจำนวนโปรตอนนะครับ ไอโซโทปของธาตุนะครับ ก็คือ ธาตุชนิดเดียวกันก็คือจะต้องมี Z เท่ากันนะครับแต่ว่าจะมีเลขมวล A ต่างกันนะครับก็คือจะมีจำนวนนิวตรอนแตกต่างกันนะครับก็คือเป็นไอโซโทป เพราะฉะนั้นถ้าดูข้อหนึ่งนะครับเขาบอกอะตอมของธาตุ ชนิดเดียวกัน มีจำนวนนิวตรอนเท่ากันข้อหนึ่งผิดเพราะว่าอะตอมของธาตุชนิดเดียวกันนะครับจะต้องมีโปรตอนเท่ากันแต่จะมีจำนวนนิวตรอนที่เท่ากันหรือแตกต่างกันก็ได้ถ้ามีถ้าธาตุนั้นมีจำนวนไอโซโทปมากกว่าหนึ่งไอโซโทปก็จะมีจำนวนนิวตรอนที่แตกต่างกันได้ข้อหนึ่งผิดนะครับข้อสองอะตอมของธาตุชนิดเดียวกันมีมวลเท่ากัน นะครับ ถ้ามีหลายไอโซโทปนะครับอะตอมของธาตุชนิดเดียวกันก็มีมวลแตกต่างกันได้ขึ้นอยู่กับ A นะครับของแต่ละไอโซโทปก็คือเลขมวลของแต่ละไอโซโทป นะครับข้อสามอะตอมของธาตุ ชนิดเดียวกันมีจำนวนอิเล็กตรอนเท่ากัน อย่างที่บอกอะตอมของธาตุชนิดเดียวกันจะต้องมีจำนวนโปรตอนเท่ากันนะครับแล้วก็เนื่องจากเป็นธาตุนะครับไม่ได้เป็นไอออนเพราะฉะนั้นจำนวนโปรตอนกับจำนวนอิเล็กตรอนจะต้องเท่ากันเสมอนะครับข้อสามก็จะถูกต้องนะครับข้อนี้ก็จะตอบข้อที่สามนะครับส่วนข้อสี่อะตอมของธาตุชนิดเดียวกัน มีเลขมวลเท่ากันอันนี้อย่างที่ก็อย่างที่บอกไปนะครับเรื่องของเรื่องของไอโซโทปนะครับอะตอมของธาตุชนิดเดียวกันนะครับก็จะมีเลขมวลแตกต่างกันได้ถ้าธาตุนั้นๆมีจำนวนไอโซโทปมากกว่า หนึ่งไอโซโทปนะครับเพราะฉะนั้นอะตอมของธาตุชนิดเดียวกันมีเลขมวลเท่ากันก็ผิดนะครับเนื่องจากธาตุชนิดหนึ่งๆอาจจะมีจำนวนไอโซโทปมากกว่าหนึ่งไอโซโทปได้นะครับส่งผลให้อาจจะมีธาตุชนิดเดียวกันจะต้องมีจำนวนโปรตอนเท่ากันแต่อาจจะมีจำนวน นิวตรอนต่างกัน เลขมวลต่างกันนะครับแล้วก็มวลของธาตุ แตกต่างกันได้นะครับข้อนี้ก็จะตอบข้อที่สามนะครับ ข้อสองนะครับโจทย์บอกว่า จงพิจารณาว่าข้อใดไม่ถูกต้อง ข้อหนึ่งจำนวนโปรตอน เรียกว่าเลขอะตอม ข้อสองผลรวมของโปรตอนและนิวตรอนเรียกว่าเลขมวล ข้อสาม อะตอมของธาตุเดียวกันมีจำนวนโปรตอนและนิวตรอนเท่ากันแต่จำนวนอิเล็กตรอนต่างกัน จึงเรียกอะตอมของธาตุเดียวกันว่าไอโซโทป ข้อสี่อะตอมของธาตุ ชนิดหนึ่ง มีจำนวนโปรตอนเฉพาะตัวไม่ซ้ำกับธาตุอื่นๆนะครับ ก็ น้องๆที่ดูอยู่ก็ลอง pause ไปก่อนนะครับแล้วก็ลองทำดูนะครับแล้วก็ค่อยกด play เพื่อดูเฉลยข้อนี้ต่อไปนะครับ ข้อนี้นะครับก็จะเป็นข้อสอบวัดความรู้เรื่องของอะตอมและตารางธาตุนะครับแล้วก็ เกี่ยวกับข้องกับไอโซโทปเหมือนเดิม นะครับ ก็ไอโซโทปนะครับมันก็คือเป็นอะตอมของธาตุ ชนิดเดียวกันนะครับที่มีจำนวนโปรตอนเท่ากันแต่มีจำนวนนิวตรอนต่างกันนะครับก็จะส่งผลให้มีเลขมวล A แตกต่างกันนะครับแล้วก็เนื่องจากเป็นธาตุนะครับเป็นธาตุก็คือไม่ได้เป็นไอออนนะครับก็คือจะต้องมีจำนวนโปรตอนเท่ากับจำนวนอิเล็กตรอนเสมอ นะครับก็คือตาม เอ็กซ์ เอ แซด นะครับสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของธาตุนะครับ เอ็กซ์ เอ แซด X ก็คือสัญลักษณ์ของธาตุนะครับ A คือเลขมวลนะครับก็คือจำนวนโปรตอนบวกจำนวนนิวตรอนนะครับ Z คือเลขอะตอมนะครับก็จะบอกถึงจำนวนโปรตอนนะครับถ้าธาตุหนึ่ง หนึ่งมีหลายไอโซโทปนะครับแปลว่า ธาตุนั้นๆนะครับก็จะต้องไอโซโทปแต่ละชนิดนะครับจะต้องมีจำนวนโปรตอนที่เท่ากันนะครับแต่ว่าจะมี จำนวนนิวตรอนที่แตกต่างกันนะครับส่งผลให้เลขมวล A แตกต่างกัน นะครับ นี้ก็จะเป็นไอโซโทปของธาตุ ชนิดต่างๆนะครับซึ่งธาตุแต่ละชนิดอาจจะมีหนึ่งไอโซโทปหรือมีมากกว่าหนึ่งไอโซโทปก็ได้นะครับถ้าธาตุชนิดนั้นมีจำนวนไอโซโทปมากกว่าหนึ่งไอโซโทปนะครับ แต่ละไอโซโทปของธาตุนะครับก็จะมี Z ที่เท่ากันแต่ว่าจะมี A ก็คือเลขมวลที่แตกต่างกันเพราะว่าธาตุนั้นๆหรือไอโซโทปนั้นๆนะครับมีจำนวนนิวตรอนนะครับ ของแต่ละไอโซโทปที่แตกต่างกัน นะครับ ข้อหนึ่งนะครับเขาบอกว่าจำนวนโปรตอนเรียกว่าเลขอะตอมก็คือ Z นะครับก็คือถูกต้องข้อสองผลรวมของโปรตอนและ นิวตรอนเรียกว่าเลขมวลก็คือ A นะครับตามนิยามอยู่แล้วก็ถูกต้องนะครับ โจทย์ข้อนี้ถามว่าข้อใดไม่ถูกต้องนะครับ ข้อสาม อะตอมของธาตุเดียวกัน มีจำนวนโปรตอนเท่ากันอันนี้ถูกนะครับและนิวตรอนเท่ากัน อันนี้ผิดนะครับเนื่องจากนิวตรอนอาจจะ จำนวนโปรตอนเท่ากันแต่จำนวนนิวตรอนอาจจะแตกต่างกันได้ถ้าธาตุนั้นๆมีหลายไอโซโทปนะครับแต่ละไอโซโทปก็จะมีจำนวนนิวตรอนที่แตกต่างกันได้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นอะตอมของธาตุ ชนิดเดียวกันนะครับแต่จำนวนอิเล็กตรอนต่างกันอันนี้จำนวนอิเล็กตรอนก็จะเท่ากับจำนวนโปรตอนนะครับถ้าเป็นธาตุนะครับอันนี้ก็ผิดอีกนะครับ จึงเรียกอะตอมของธาตุเดียวกันว่าไอโซโทปนะครับข้อสามก็จะผิดนะครับข้อนี้ก็ตอบข้อที่สามนะครับ ข้อสี่อะตอมของธาตุชนิดหนึ่ง จะมีจำนวนโปรตอนเฉพาะตัวไม่ซ้ำกับธาตุอื่นๆนะครับอันนี้ก็เป็นตาม ทฤษฎีเลยนะครับข้อนี้ก็ถูกต้องนะครับอะตอมของธาตุ ชนิดหนึ่งหนึ่งนะครับจะต้องมีจำนวนโปรตอนเฉพาะตัวไม่ซ้ำกับธาตุอื่นๆนะครับ ถ้าธาตุใดก็ตามที่มีจำนวน โปรตอนเท่ากันนะครับธาตุนั้นจะเป็นธาตุชนิดเดียวกันเสมอนะครับข้อสี่ก็จะถูกต้องนะครับข้อนี้ก็ตอบข้อที่สามนะครับ